หลายข่าวก็ได้อานิสงส์ลุงพลครับทำให้เรื่องนั้นไม่ดังขึ้นนะครับ นักชกเหรียญทองเราก็ได้เรื่องลุงพลมาก็เรียกว่า หายใจได้คล่องเลยทีเดียวนะครับ ถ้าลุงป้าลุงปิดทุกช่องสามารถช่วยกันไปทางทนายย้ำอีกทีนะครับถ้ามันจำเป็นถึงขั้นนั้นนะ ถ้า เราให้แต่ ป้าแตน มาขยับเพราะป้าแตนไม่ ถูกยกนะครับ แต่สมมติว่ามันแย่กว่านั้นนะฮะของป้าแตนคนเดียวก็ยังไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้อง ติดต่อทนายนะครับ ติดต่อทนายเนาะ เราก็ไม่มีเบอร์ทนายด้วยเนาะนะครับ แต่เราเชื่อว่าอดทนได้ครับอดทนได้เนาะเราอดทนได้ เบื้องต้นเราก็มาดูแบบนี้นะครับ มาสนับสนุนยูทูบเบอร์ทุกช่องช่องเล็กช่องใหญ่ก่อนนะครับ เราต้องสามัคคีใน วงข้างนอกก่อนนะครับเพื่อป้องกันวงข้างในนะครับส่วนวงข้างในมันมีขีดจำกัดของเขาอยู่แล้วนะครับมีเงื่อนไขของเขา เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้มากก็เป็นหน้าที่ของทีมทนายนะครับเราก็มาดูแลกันเองก่อนเนาะให้เกิดความเข้มแข็งของพวกเราก่อนนะครับ นะฮะ ไม่อายเนาะ อย่างที่ท่านทนายนงว่าอายไหมที่คุณจะมาอยู่ตรงนี้ผมไม่อายครับผมบอกนานแล้วผมไม่อาย นะครับ ผมไม่อายนะครับเพราะว่าผม <laughs> ผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้เนี่ยผม เหมือนช่องของ ช่างตั้มเขากำลัง ใกล้จะลงแล้วล่ะ ใกล้จะลงผมก็ทำงานอยู่ก็ฟังช่างตั้มไป จู่ๆช่างตั้มร้องโอ้ โอ้สวัสดีครับ ผมก็มาไล่ดูใครอ่ะ แต่เขาชื่อ บักแห้งแห้งนะครับ ช่องของ อ้าวลืมชื่อแล้วเรียกแต่ชื่อเล่นเขาจนลืมแล้ว นะครับ ช่องของบักแห้งบักไหลช่องบักไหลโผล่มาทัก ในช่องของช่างตั้ม ผมว่ามีนัยยะบางอย่างนะ พอผมพอเดาได้แล้วนะครับผมก็ไม่อยากพูดนะ เพราะว่าเขาท่านช่างตั้มบอกโอ้โหนานขนาดนี้เนี่ยไม่มาทักนี่โอ้คนนี้มาทักผมเลยครับผมไปตามอ่านไล่ได้เขาทักบอกว่า เขาถาม ช่างตั้มว่า อะไรนะ เขาทักว่าประมาณว่า แบบคำดีๆเนี่ยแบบว่า ไฟดับบออายหรือไฟดับบอลาไฟดับบออาย ถ้าผมจำไม่ผิดนะไฟดับบออาย ช่างตั้ม ทักทายอย่างไรโอ้โหนานมากนะเนี่ยไม่เคยมาทักเพิ่งมาทักทายครับผม มักไหลมาทักทายครับมาทักเลยนะครับมาทักช่างตั้ม <laughs> ช่างตั้มร้องเสียงดังเลย โอ้โหผมเอ๊ะ ลองไปไล่ดูผมก็กลับมานั่งไล่ดูอ๋อมีเข้ามาทักแบบเนี้ย ไฟดับบ่อายหรือจังถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจำผิดใครพอจำได้มาบอกผมหน่อยว่าเขาทักอะไรแต่ทักเป็นมิตรนะทักเป็นมิตร ทักเป็นมิตรนะฮะ <laughs> ผมก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ นะทุกคนเป็นพี่น้องกันทั้งหมดทั้งปวงนะคุณบันเนาะนะครับคุณจรูนคุณวันเพ็ญนะครับคุณเจนุบอกสู้ๆเด้อสงสารลุงใช่ครับ เมื่อเราสงสารลุงแล้วเราจะรู้วิธีการเซฟเขา แล้วเราวางตัวยังไงเราไปอยู่จุดไหน เราเชื่อว่า FCTP เป็นชุมชนที่แข็งแกร่ง ชุมชนที่แข็งแกร่งเป็นเหมือนผนังทองแดงกำแพงเหล็ก มานานแล้ว3 ปี ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งใดตอนนั้นที่เกิดสงครามกันทาง ขนาดใหญ่สงคราม ในสองฝั่งเนี่ยพวกเรายังยืนหยัดต่อสู้กันมา ลุงพล พวกมีแต่ฝั่งเรานะลุงพลไม่มีสื่อใดๆเข้าข้าง แต่พวกเราก็สู้กันมาจนป่านนี้ ให้ลุงพลเหมือนไข่ในหินพวกเราก็ปกป้องมีสายฟาดสายนั่นสายนี่นะครับสายฟาดเราก็อย่างที่ทราบครับ ก็โดนคดีมาเรื่อยๆเลยสายฟาดก็โดนคดีมาเรื่อยๆครับ เราก็รู้อยู่เนาะ นะครับตอนนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ ไม่ใช่เรื่องที่เราไปฆ่าคนนี่นะฮะมันก็เป็นกฎหมายหมิ่นเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะครับนะฮะ คุณนูนูครับสิครับนะครับ คุณดวงใจบอกว่าพวกเราจะจูงมือกันนะครับผมต้องการคำพูดประมาณนี้นะครับ ขอบวันนี้เบาซอฟต์มากนะครับต้องขอบคุณนะแสดงว่าพวกเรารู้หน้าที่ พวกเรารู้มีความรับผิดชอบสูงมากขอบคุณมากครับ นะครับ มันจะทำให้แต่ละช่องง่ายขึ้นเนาะ มันจะไม่ทำให้เราไปสู่ความโกรธความอะไรทั้งสิ้นนะครับ ที่เราไม่โกรธไม่อะไรไม่ใช่ว่าเพราะ ไม่ใช่ว่าเพื่อพวกเรานะครับเพื่อเซฟลุงป้าครับ เราเข้าใจสถานการณ์ละ เมื่อเรายิ่งเข้าใจสถานการณ์เรายิ่งต้องลดเงื่อนไขให้มากที่สุดนะครับ ถ้าเรางดเงื่อนไข ฝั่งตรงข้ามก็ทำไม่ได้ทำอะไรพวกเราไม่ได้ครับเพราะเราให้ความร่วมมือตลอดนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ พวกเราจูงมือกันต่อไปด้วยกันอย่างมีสติอาจารย์แล้วทำให้ลุงป้า ป้าแตนตลอดไปโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณแทนลุงป้าเนาะที่มี FC ที่น่ารักประมาณนี้นะครับนะทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ คุณนางพญาผมขาวครับสีครับผมนะฮะนางพญาผมขาวนะฮะ นะฮะคุณจรูนคุณสิทธิรักษ์ครับคุณแสงจันทร์นะครับผมนะฮะ นะครับฝากช่อง YouTube ป้าแตน Channel นะครับอีกทีนะชื่อคนเดียวนะครับรูปคนเดียวถ้าท่าน ไปเจอช่องใดมีสองคนเนี่ยนะครับ นะให้คิดว่าไม่ใช่ไว้ก่อนนะครับให้คิดว่าไม่ใช่ไว้ก่อนนะ คือเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะครับโอเคนะครับ คุณยุกิครับคนล่าฝันลุงอายุ47ไหมคะ น่าจะใช่ครับน่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ47นะครับ ถ้าใครมีข้อมูล ตรงก็ตอบด้วยนะครับ พี่รัฐบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์นะครับ คุณดวงขวัญบอกว่าอาจารย์ครับมีคนพิมพ์บอก ปิดเดี๋ยวก็จะโดน ปิด เปิดเดี๋ยวก็จะโดนปิด ถาวร เราก็ไม่รู้ครับว่าเหตุผลมันมาจาก อะไรนะฮะเหตุผลมาจากอะไรนะครับ คือเราก็พยายามลดเงื่อนไขนะครับว่าเพราะว่าป้าแตนชื่อป้าแตนเนี่ยป้าแตน ไม่ใช่ คนผิดครับในคดีนี้ป้าแตนถูกยก นะครับน่าจะ ทดลองจุดนี้ก่อนทดลองจุดนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามีชื่อลุงพลน่าจะไม่ได้ นะครับเราก็เลยลดเงื่อนไขลงให้มากที่สุดนะครับ ลดเงื่อนไขลงให้มากที่สุดนะครับนะฮะ เราไม่ใช่การท้าทายนะคือต้องให้มันเราเป็นมนุษย์นะครับเราต้องการให้สื่อสาร ไว้สื่อสารครับนะ เขาไม่ควรจะมากดดันมากจนไม่ให้สื่อสารต่อกันนะครับเป็นสิทธิเสรีภาพเบื้อง พื้นฐานเองนะครับ แล้วก็เราก็ลดเงื่อนไขมากที่สุดนั่นเองนะครับนะครับ เอาไว้อะไรครับก็คือไว้ติดต่อสื่อสารนะครับนะครับ คุณคำใหม่ครับคุณนางพุทธครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณครูนะฮะสตอรี่ครับคุณชัย32นะครับสวัสดีครับ นะครับ เราคุณสุกัญญาครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณยาน่าบอกว่าขอให้ลุงป้าสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ลุงป้าล้ม มาหลายครั้งแล้วลุงป้าก็สู้ขึ้นมาได้ยืนหยัดขึ้นมาได้ อย่างอัศจรรย์นะครับดังนั้นเรื่องนี้ เราเดาได้แล้วว่า เพราะว่า ลุง มีความผิดนะครับแต่ว่าศาลให้มาอยู่ที่บ้าน ก็คือประกันตัว นะครับ ประกันตัวด้วยราคาแพงมากนะครับดังนั้น การขึ้นไปแต่ละชั้นนี่มันจะแพงนะครับแล้วก็ จุดนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมลบความจำตอนก่อนตัดสินออกไปเลยครับ เราก็มาเรียนรู้ใหม่ เรากำลังเรียนรู้ใหม่ลุงพลก็เรียนรู้ใหม่ใครก็เรียนรู้ใหม่ อาจจะผิดพลาดนะครับเมื่อรู้แล้วเราก็หยุดนะครับนะแบบนี้เนาะนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจ ต่อสู้กันต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะแอคกี้นะครับที่ประกาศไว้นะครับ เพราะว่านะครับส่วนนี้ นะป้าแตนเป็นคนดูแลให้ก็นะครับป้าแตนคือคนที่ไม่ผิดแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะป้าแตนเป็นคนไม่ผิดนะครับศาลยกนะครับนะดังนั้น เรื่องนี้ป้าแตนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ CEO นะครับเขาก็ทำได้เนาะฝากนะครับโปรนะครับโปรต่างๆนะครับเหมือนเดิมนะครับ โปรต่างๆเหมือนเดิมนะครับก็ฝากสนับสนุนแล้วก็ซื้อกันนะครับ คุณชลีบอกว่าอาจารย์ให้ข้อคิด ให้ความเห็นดีมากขอบคุณมากครับเราต้อง ประคับประคองกันไปฮะอันไหนที่เราจะพูดแล้ว มันเกิดประโยชน์นะครับก็ขอบคุณมากครับที่พวกเราต่างหากครับ ที่เข้าใจดีนะฮะ เข้าใจดีนะครับ คุณประกอบครับคุณประ เสริฐใช่ป่ะนะครับไม่น่า คุณ ถ้าผมเคยอ่านนะคุณประเสริฐนะคุณประเสริฐใช่ไหม นะครับ คุณไกรวันฮะสิครับผมนะครับ คุณพิรัตน์นะครับเราก็ทักทายคุณช่างกุ๊กไก่นะครับนะสิครับผมนะ เราเข้าใจนะครับว่าทุกคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะ มันลำบากอยากสื่อสารอยากพูดอะไรออกมานะครับแต่ว่าเนื่องจากเรารักลุงพลป้าแตนนะครับเราต้องเซฟเขานะครับดังนั้น ก็จะเป็นการทักทายซึ่งกันและกันก่อนเนาะนะครับ เราไม่สามารถนำทุกเรื่องที่เราคิดออกมาได้ครับนะฮะ แล้วเขาแล้วแต่เขาเลยนะครับทีมทนายจะจัดการเองถูกต้องครับ ตอนนี้คนมีหน้าที่โดยตรงคือทนายครับ ทนาย นะครับก็ ทนายและลุงก็คงจะสู้ ทุกศาลนั่นแหละครับนะครับสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ นั่นคือข้อของกฎหมายเนาะนะครับกฎหมายเขาวางไว้นะครับ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับ ถ้ายังทำตามกฎหมายอยู่ก็กฎหมายก็จะนะครับคุ้มครองนะคุ้มครองนะครับ กฎหมายก็จะคุ้มครองนะครับผมนะฮะคุณนุสราด้วยเนาะคุณโนคุณโมนะครับบอกว่าคุณโมอาเนาะนะครับ นะทักทายพี่ปุ้ยมานะครับ คุณอรดาครับสวัสดีครับผม พี่สุดาน้ำแอดพี่สุดาน้ำครับสวัสดีครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราเสียใจสู้ต่อไปนะ เราล้มมาแล้วจิตเราดิ่งมาหลายรอบแล้วจิตเราดิ่งมาหลายรอบเราร้องไห้มาเยอะแล้วครับ จนไม่มีน้ำตาแล้วนะฮะ จนไม่มีน้ำตาแล้ว นะครับเราจะรอร้องไห้ในโอกาสใหญ่ๆถัดไปครับ น้ำตาเราจะออกมาโดยมีรอยยิ้มนะครับเราก็จะ รอวันนั้นตอนนี้เราก็อดทนอดทนและอดทน3คำเท่านั้นครับอดทน อดทนและอดทนนะครับ เรามีเงื่อนไขจำกัดมากนะครับตอนนี้นะครับ บางครั้งเราก็อยากพูดนะครับแต่ว่าเราก็นะครับ เราเชื่อว่าไม่เป็นผลดีนะครับในการ ตามเรื่องนี้อยู่คุณ การชนกนะครับ คุณสุคำแก้วนะครับผมนะฮะคุณการชนกอยู่ข้างบนเนาะคุณสุพนีครับนะสวัสดีครับผมนะครับบอกว่าพวกตรงข้าม มันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลุงได้มีปัญหานั่นแหละครับได้แล้วครับ นะนั่นแหละฮะ เรา รีบ เราเข้าใจแล้วก็ทีมทนายได้หยุด เพราะว่าถ้าเรายังไม่หยุดเนี่ยสื่อมันก็จะมาทุกวันสื่อจะมาทุกวัน กลายเป็นว่าจริงๆพวกเราทำถูกครับ จริงๆพวกเราทำถูก เพราะว่าเขาคงมองว่าถ้าลุงพลยังพูดอยู่อาจจะเข้าเงื่อนไขอะไรได้นะครับ เพราะลุงพลก็อยากอธิบายไง ยิ่งอธิบายยิ่งผิดนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ เหมือนกับว่าลุงพล โกหกนะครับดังนั้นก็เลยตัดไปเลยนะครับก็คือไม่พูดดีกว่านะครับไม่พูดดีกว่า ดีที่สุดก็คือไม่พูดนะครับ ไม่พูดกับสื่อนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่ให้พูดกับเมียนะ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ให้พูดกับลูกนะคือไม่ให้ข่าวนั่นเองนะครับไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะไม่ให้ลุงพลเป็นแหล่งข่าวอีกเลยนะครับไม่ใช่แหล่งข่าวเลยนะครับ ถ้าข่าวอื่นๆมาแสดงว่าไม่ใช่ กลายเป็นว่าการที่ลุงพลหยุดเนี่ยมันทำให้ สำนักข่าวต่างๆก็ไม่มีข่าวใหม่ ก็จะเอาข่าวเก่ามาเล่น ให้สังเกตจุดนี้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับนะฮะ นะฮะ นะครับ คุณ WH Phone นะครับสวัสดีครับอาจารย์สงสารป้าใช่ครับเรานำความสงสารมาเป็นพลังนะครับมาเป็นพลัง คุณดมูลนี่นะคุณดมูลมาแล้วนะครับคุณสุคนทานะครับคุณเป็นสีนะครับผมนะครับ คุณเรืองฤทธิ์แอดเรืองฤทธิ์ครับบอกว่าเราเตือนพวกท่านแล้วพวกท่านไม่ฟังเราก็จะ ช่วยอะไรไม่ได้นะครับนะครับก็คือเราต้องช่วยกันนะครับทุกช่องเลยนะครับถ้าท่านไปช่องใดท่านก็จะใช้มาตรฐานนี้นะฮะ หรือท่านไปเห็นคนอื่นอยู่ในช่องใดที่อาจจะไม่ได้มีการพูด background อย่างนี้ครับเราก็ ช่วยกันเตือนกันนะครับ เราต้องมีคนคุมเกมนะครับในการพูดกันคุยนะครับแล้วก็แอดมินของอาจารย์ทุกท่านครับมีแต่ คุณภาพนะครับมีแต่คนคุณมีคุณภาพเลยนะครับ ผมก็ได้รับคำปรึกษาจาก แอดมินนี่แหละครับ ด้วยความสัตย์จริงครับ ผมก็ได้แอดมินของพวกเราเนี่ยครับช่วยเตือนช่วยบอกอาจารย์นะครับต้องขอบคุณแอดมินทุกท่านเลยนะครับ คือเราจะช่วยกันทุกรูปแบบเลยนะครับ ช่วยกันทุกรูปแบบนะครับบางทีอาจารย์อาจจะ มองไม่ครบนะครับก็ได้แอดมินแต่ละท่านมาแนะนำด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เรา รอบคอบมากขึ้นนะครับ คุณอมรว่ายอดวิวสดว่าแต่ละครั้ง เมื่อกี้2 ชั่วโมงครับเกือบ 50,000นะครับเพราะว่า สถิติคนดูพร้อมกันในเวลาเดียวกันถึง 5,000 กว่านะครับ มันจะมีผลต่อชั่วโมงด้วยนะครับนะมีผลต่อชั่วโมงต้องขอบคุณมากครับต้องขอบคุณมากนะครับ ให้ป้าแตนเป็นหัวเรือใหญ่นะฮะเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับสี่หัวใจแห่งนครจำปาดงค่ะนะครับ นะฮะ คุณวันบอกว่าคนที่ไม่หวังดี ลุงกับป้าขอให้ คิดดีพูดดีทำดีเมตตาด้วยเถอะนะครับใช่ครับ บางครั้งเราก็คิดว่าเราไม่สร้างเงื่อนไข เพื่อไม่ให้เขา โมโหก็ได้ครับ นะครับ ถ้าแรงไปมันก็แรงมาครับนะครับเราก็อยู่เมาะๆแม่ๆดีกว่า นะครับ คุณสโนครับสิครับผมนะครับ คุณเหมียน คุณเมียนครับสิครับสงสารป้ามากใช่ครับแล้วก็ ให้ความสงสารเป็นพลังนะครับในการปกป้องนะครับ เราไม่อ่อนแอนะครับต่อไปเราไม่อ่อนแอนะเราต้องสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเองนะครับ เพื่อเราจะได้เป็นพลังให้กับลุงพลป้าแตน ถ้า พวกเราอ่อนแอเสร็จแล้วครับมันก็จะไม่เกิดพลังนะครับ อ่อนแอปุ๊บเราจะไม่มี อ่อนแอปุ๊บสมองเราก็จะไม่มีความเข้มแข็งในการคิดวิเคราะห์ นะครับ ปัญญาเราก็อาจจะอ่อนแอไปด้วยนะครับดังนั้นเราต้องรีบทำให้เรา สลัดความอ่อนแอแล้วก็เข้มแข็งขึ้น เราก็จะมี ความคิดในที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์มากขึ้นเขาเรียกว่าความคิดมีพลังมากขึ้นนะครับ ดีแล้วที่ลุงปิดวาจาใช่ครับ ถือว่ามันได้โอกาสเหมาะนะถ้าหลังจากนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นการ แสดง เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าสำนึกนะครับในมุมมองเนี่ยคือ รู้ว่า ทำแล้วมันอาจจะไม่เหมาะสมก็เลยหยุดนี่คือจุดหนึ่งที่จะทำให้เข้าใจว่า นะครับคือคิดได้สำนึกเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะครับ มันจะทำให้ลดเงื่อนไขบางอย่างลงว่าโอเคนะครับเพราะว่าลุงพลคือชาวบ้านนะครับ คือชาวบ้านนะครับก็ มีการทำผิดบ้างอะไรบ้างนะครับดังนั้นนี่คือเจตนาว่าลุงพลพร้อมที่จะลดเงื่อนไข สิ่งไหนเขาไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับแต่ถ้ารู้ก็บอกมาก่อนไม่ใช่ว่าไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้อะไรอะไรมากครับบอกก่อนนะครับหรือเตือนก่อนก็ได้นะครับถ้าเตือนแล้วไม่ฟังนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเตือนแล้วฟังแสดงว่าเจตนาเขา พร้อมที่จะทำตามนะครับ ส่วนใครจะใจร้ายใจดำต่อเขาก็อันนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเราก็ไม่ว่านะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนนะครับคุณพระนิดานะครับสิครับนะฮะคุณแม่หมอสายฟาดนะครับผมนะ <laughs> ช่วงนี้สายฟาดเราก็ต้อง นะเข้ามาอยู่เงื่อนไขด้วยนะฮะคุณย่าน้อยครับนะครับ นะ คุณฟ้าด้วยนะเข้าใจแล้วค่ะตอนนี้นั่นแหละครับ เรามากระจาย สิ่งเหล่านี้ไปเพื่อเราจะอยู่ ตามเงื่อนไขที่ถูกต้องนะครับ ส่วนลุงพลอยู่ตรงไหนอย่างไรนั้นเราก็เป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าเขาลดเงื่อนไขอยู่นะครับ เขาลดเงื่อนไขนะครับต่างๆลงมากๆเลยนะครับให้ป้าแตนเคลื่อนไหวได้ครับเพราะป้าแตนถูกยกฟ้องนะครับถือว่าณในคำสั่งนี้ป้าแตน เรียกว่าอิสระนะครับอิสระนะครับดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ป้าแตนจะขยับเขยื้อนวางแผนพูดคิด นะครับทำ กิจกรรมต่างๆนะครับทำเป็น CEO นะครับ ของบริษัทตัวเองได้นะครับนะฮะ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะไม่ซีเรียสใดๆอีกแล้วครับเราจะไม่ซีเรียสไม่กังวลใดๆอีกแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับช่องของป้าแตนตามลิงก์ที่วางไว้กดติดตามได้เลยนะครับใครยังไม่กดติดตามเนาะนะครับ เป็นชื่อป้าแตน Channel คนเดียวครับชื่อคนเดียวนะครับเพื่อลดเงื่อนไขนะครับ ในมุมมองนี้เนาะนะครับ มันจะเป็นการสมมติฐานนะครับเราอยู่ในสมมติฐานบางอย่างอยู่นะครับเรากำลังอยู่ในสมมติฐานบางอย่างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้คนคุมเกมนะครับเราอยู่ในสมมติฐานแล้วก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด ถ้าเขาบอกเราก็จบนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรแล้วก็ตั้งสมมติฐานเองนะครับ นะฮะ นะครับคุณฟ้าเนาะเมื่อกี้คุณรักด้วยเนาะนะครับ มันข้ามมาเมื่อกี้นะครับพรวดมาทีเดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านเนาะวันนี้ก็พูดแบบ สบายๆนะขอบคุณมากครับ 1,200 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อเกิดสภาพแบบนี้แล้วสำคัญที่สุดคือกำลังใจนะครับทุกช่องไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับไปเป็นกำลังใจไปกดไลค์กดแชร์ให้เขานะครับให้ทุกคนได้มีกำลังใจนะครับ เพื่อจะยืนหยัดเข้มแข็งอยู่ตรงนี้ต่อไปก่อนนะครับจนกว่าเงื่อนไขมันจะสิ้นสุดหรือมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะฮะ เราจะอยู่ในทุกเงื่อนไขนะครับเราจะอยู่ในทุกเงื่อนไขนะครับเราจะไม่สร้างปัญหาใดๆนะครับ ช่องที่มีรูปคู่ปลอมนะครับโอเคนะครับช่องที่มีรูปคู่ไม่ไปเล่นนะครับไม่ไปกดไม่ไปฟังใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ คุณรัตนาครับสวัสดีครับน้องปุ้ยและคุณแสงนะครับได้คุณรัตนาก็ทักทายมานะครับ คุณฝ้ายซอนไทยสงสวัสดีครับผมนะครับคุณหลงวีนะครับบอกว่าแค่ลุงพลพูดเล่นยังเอาเป็นเรื่องใหญ่ใช่ครับนี่คือปัญหาครับ นี่คือปัญหาครับ นะครับเราคิดว่า เราไม่สร้างประเด็นเลยนะครับต่อไปเราไม่สร้างประเด็นนะครับ นะ Oppo นะครับ Oppo X ใส่ครับคุณสุภาพรเนาะนะครับ แล้วเราก็พูดไม่ได้ด้วยนะทั้งที่เรารู้ว่าลุงพลพูดเล่นนะ แต่มันควบคุมไม่ได้ครับข้างนอกควบคุมอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คุณอมูลบอกว่าถึงอีกฝั่งจะบอกว่า FC หดหาย แต่ ยิ่งลุงป้าโดนแบน FC ฐานเดิมยังยึดมั่นเสมอไม่ไปไหนใช่ครับ นะฮะ มัน คือ ยอดเดิมเนี่ยยอดพวกเราเองนะครับเช่นอาจารย์ 70,000 เนี่ย คนดูไม่ถึงพันเนี่ย จริงๆมันมีลักษณะการกด โดยไม่กดกระดิ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาครับคือกดติดตามไม่กดกระดิ่งสองก็คือ บางครั้ง เช่น 70,000 ของผมเนี่ย อาจจะเป็นเลยทั้ง 50,000 ที่อาจจะเป็น account ผี คือ account ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวอาจจะเป็นปี2ปีทุกคนเปลี่ยนมือถืออาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น account ผี ไม่มีการเคลื่อนไหวดังนั้นตรงนี้ มันเป็นจุดหนึ่งที่ ถ้า YouTube ไม่เคลียร์นะครับ มันก็จะเป็นยอด sub อยู่ แต่ยอด sub นั้นก็คือเป็นยอด sub ที่ตาย เพราะว่าไม่ได้สร้างผล ไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อช่องนะครับเขาเรียกว่า account ผีนะครับ มันก็จะมีมากครับ มันก็จะมีมาก ใครจะพยายามไปมองจุดไหน การที่เขาขุดเรื่องต่างๆมาแสดงว่าเขาไม่มีข่าวสารเขาไม่ได้มีข่าวสารใหม่ครับต้องเข้าใจจุดนี้นะครับเขาไม่มีข่าวสารใหม่จากลุงพลป้าแตน เพราะลุงพลป้าแตนงดไง เมื่อไม่มีข่าวสารใหม่เขาก็แล้วแต่เขาไปนั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราจะเขียนอะไรดีเกี่ยวกับลุงพลป้าแตน ก็ไป บางทีก็อาจจะอะไรก็ได้เช่น เป็นนักดูดวงเป็นนัก ดูโหเฮงอะไรก็ต้องพามาหมดครับนะครับ แค่ใส่ชื่อว่าลุงพลป้าแตนนะครับก็จะมีคนดูนะครับ ดังนั้นแสดงว่าเขาไม่มีข้อมูลใหม่นะครับ การหดหายเนี่ยมันไม่สำคัญครับ มันไม่ง่ายนะครับนี่คือบางครั้ง เมื่อเขาไม่ได้ดูนานๆเนี่ย YouTube มันตัดออกเลยนะ ยกเว้นเขาจะมาค้นหาใหม่ อาจจะมาค้นหาใหม่ก็ไม่เจอแล้วแบบนี้นะครับ มันก็มีเงื่อนไขนะครับบางครั้งเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่อะไรเนี่ยทำนองนี้นะเปลี่ยนชื่อบ่อยๆนะฮะก็หาไม่เจอก็เลยหายไปเลยนะครับก็เลยไม่ได้มาดูเลยหรือไม่ได้สนใจเลยมันเป็นเรื่องปกติครับมันเป็นเรื่องปกติ ทีวีทุกช่องนะครับที่มีคนติดตามอยู่ถ้าลองตั้งใหม่ครับ เหมือนเดิมครับ คนจะหายไปเลยครึ่งเลย นะครับเพราะว่ามันไม่ง่ายครับบางคน ไม่ได้ติดตามเลยก็มีครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะ ง่ายๆผม 70,000 เนี่ย นะจริงๆถ้าไม่ใช่ ยูทูบเบอร์เฉพาะกิจนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์เฉพาะกิจนะครับ มันเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องติดตาม เรื่องติดตามคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะกิจนะครับ มันไม่เหมือน YouTube ที่เขาทำเรื่องหนังคนชอบหนังก็ไปดู YouTube ทำเรื่องสัตว์เลี้ยงคนชอบสัตว์เลี้ยงก็ไปดูอันนี้ ต่อให้มี sub พันคนคนก็ดูเกินพัน ต่อให้มี sub 100,000 คนก็ดูประมาณ 50,000 ขึ้น แป๊บเดียว 50,000 นะครับอันนั้นก็คือมันเป็น YouTube โดยตรงนะครับ YouTube โดยตรงนะครับตอนนี้เราดู YouTube เฉพาะกิจนะครับ บางครั้งอาจจะกดติดตามเมื่อกี้ใครกดติดตามช่อง ป้าแตน Channel นะครับอย่าลืมนะครับเมื่อกี้ผมเกือบลืม กดติดตามแต่ลืมกดกระดิ่งครับ กระดิ่งต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ ลองไปเช็คใหม่นะครับนะลองไปเช็คใหม่ ถ้างั้นเราก็อาจจะไม่ได้รับการ ติด ไม่ได้รับการเตือนถ้าป้าแตนจะไลฟ์สดหรืออัพวิดีโอนะครับมันจะไม่เตือนเรา จนกว่าที่ป้าแตนเตือนป้าแตนอัพเนี่ย คือมันมีสถิติการเข้าไปดูใน1นาทีเนี่ยมีคนดูเท่าไหร่10นาทีมีคนดูเท่าไหร่ถ้ามันปังเนี่ย YouTube จะโปรโมทให้ทันที เราจึงจะเห็นนะครับถ้าเราไม่กดติดตามเราจะเห็นอีกทีเมื่อ YouTube มันโปรโมทให้นะครับนะฮะ โอ้นะคุยไปคุยมา1ชั่วโมงพอดีนะฮะต้องขอบคุณมากครับวันนี้เราก็พูดสบายๆพูด ตามสถานการณ์นะครับต้องขอบคุณมากที่ไม่ทิ้งกันนะครับก็ยังดูอยู่ในระยะ500อยู่นะครับต้องขอบคุณมากเนาะนะครับ1ชั่วโมงพอดีนะครับไปตามอยู่ที่ ช่อง พี่ปุ้ยพี่แสงใช่ไหมจะต่อนะครับหลังจากนี้เนาะนะครับ อากาศหนาว นะครับก็ให้รักษาสุขภาพเนาะนะครับสุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่เคารพนับถือนะครับแล้วก็ที่ท่านเคารพนับถือแล้วก็ตลอดจน องค์ปู่ปริจิตรนะครับช่วยทำให้สิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่นี้ให้คลี่คลาย ไปในทางที่ดีนะครับไปในทางที่ชอบนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการขอให้ลุงพลป้าแตนนะครับและครอบครัวจงฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ เรียกว่า บรรลุวัตถุประสงค์ที่ลุงพลป้าแตนพึงพอใจในที่สุดนะครับในการติดต่อในการต่อสู้ครั้งนี้เนาะนะครับโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับสวัสดีครับ